สวัสดีค่ะสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel อีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้แม่เพนมาทักทายสบายดีอีกแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าคลิปแรกแม่เพนได้ลงแนวทางของสามเซียนหายไปแล้วเนาะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองจะมาตามแนวทางของสี่อาจารย์ให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะก็คือของอาจารย์ไสวตาปากน้ำโพแม่ลิ้วแล้วก็เซียนศรีสะเกษกันเนาะว่าเมื่อนี้ตัวเลขของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์จะมาตัวใดเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่องเอาไปเบิ่งเอาไปพิจารณาแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะ เอฟ ซี มาม่าอ๋อมาม่าคำแพงจะกินมาม่าบ่ให้พี่ฝนต้มให้นะ นั่นกินกินขนมหันเร็วๆกินขนมปังหันคำแพงสวัสดีจ้าด้วยสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนเร็วจ้าสวยๆค่ะลูกทำยังไงคะจ้ายิ้มหวานด้วย นับเลขให้แม่ฟังหน่อย เลขหนึ่ง <laughs> สองตัวหนึ่งสองนะฝาก เอฟ ซี ทางช่องผู้ใดมักแนวทางของซีอาจารย์ซีเซียนเนาะผู้ใดเป็นลูกศิษย์อาจารย์ใดตามอาจารย์ใดคอมเมนต์มาให้กำลังใจพวกท่านเด้อเนาะค่ะ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์คนละคอมเมนต์ก็พอแล้วเนาะไหนปอ
ซุปเปอร์แซ่บ
เออซุปเปอร์เออซุปเปอร์แซ่บมันเพราะอันเพิ่นเว้าตามพี่ฝนเพิ่นเนาะ
อืมกินอันนี้บอกกินอันนี้บอก
นี่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะผู้ใดมักแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาอย่าลืมเข้ามากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube น้องคำแพง channel ได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะเออมาม่ามาม่าต้มมาม่าเด้อกินหยังหันสาหร่ายบ่ไล่อืมสาหร่ายอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
คำแพง
อร่อยจ้า
อร่อยไหมยังโอเค
นม
นมโอเค
จ้า
ค่ะโอเคค่ะคำแพงกำลังฮัดเว้าน้ำยังบ่อาบหน้ายังบ่ล้างตื่นมาก็กินแล้วนี่แต่งโตก็ขี้ร้ายว่าซั่นโตเฮ็ดสวยๆเนี่ยทำยังไงทำสวยๆน่ะยิ้มหวานๆหน่อยลูก
นี่หวานให้แม่หน่อย
เดี๋ยวจะพาเอฟ
นี่หวาน
ซี เนาะไปเบิ่งแนวทางกันเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจเนาะลิปสติกสีสวยๆปากช้ำวาวเนาะค่ะ ฝากอุดหนุนช่วยแม่เพนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใช้คุ้มค่ามากเลยค่ะ ปากฉ่ำวาวเนาะค่ะ เย็นสดชื่นเนาะเวลาใช้แล้วนี่ค่ะ แล้วก็ครีมชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเนาะยาบำรุงสายตา สี่ร้อยห้าสิบ เนาะค่ะ บีออยยาบำรุงสายตาเนาะตาแห้งตาแห้งตาฝ้าฟางเนาะส่วนแคลเซียมบำรุงอ่าแคลเซียมผู้ใดปวดหลังปวดเอวปวดกระดูกปวดแข้งปวดขาเนาะก็ใช้ได้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะเนาะแล้วก็ครีมกันแดดผสมรองพื้นเนาะค่ะของจิตภักดีก็สามร้อยบาทเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะใช้ดีเนาะหน้าบ่แห้งเนาะหน้าบ่แห้งกานค่ะใช้แล้วเนาะเอาผู้ใดสนใจตัวใดก็ฝากด้วยเด้ออย่าฟ้าวเบื่ออย่าฟ้าวสร้างขี้หน้าแม่เพ็ญว่ามาโฆษณาขายของเนาะก็อยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะเพื่ออยากจะได้จะจะเอาไปใช้เนาะค่ะแล้วก็แม่เพ็ญก็อยากหารายได้เพิ่มเติมแน่เนาะก็บ่แม่นหยังเนาะก็ทุกคนก็หาทางที่เฮาหาได้เนาะเฮาได้หาได้ส่ำใดเฮาก็เฮ็ดแนวแบบนั้นเนาะค่ะ เอฟ ซี เอาสู้ๆไปด้วยกันค่ะบ่ว่าแต่ทางใดบ่ว่าผู้ใดจะเฮ็ดงานหยังหาแบบใดเนาะขอให้แค่เป็นงานสุจริตเนาะแล้วก็บ่ไปคดโกงผู้ใดก็พอแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะแล้วก็แจ้งเตือนค่ะของพี่ประหัตถ์ของพี่ประหัตถ์แล้วก็ฝั่งเราบ่เคยรับฝากซื้อหวยของผู้ใดเด้อเนาะค่ะแจ้งให้ด้วยเด้อค่ะเนาะ เอฟ ซี เพราะว่ามีหลายๆคนทักมาหาอีกแล้วเนาะค่ะว่าพี่ประหัตถ์รับฝากซื้อหวยแล้วถูกแล้วทำไมไม่โอนตังให้เนาะขี้โกงอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ <laughs> เขาเจ้าก็เว้าแบบเว้าด่าสารพัดเนาะแม่เพ็ญก็บอกไปแล้วเนาะว่าทางเพจเราไม่รับฝากซื้อหวยของเราของจริงทาง YouTube ช่องทางเดียวเนาะบ่มีทางเพจเนาะส่วนมากเด้งขึ้นทางเพจแต่พี่น้องฟังเล่าเนาะเขาเจ้าเบิ่งแต่ทางเพจเบิดเนาะเขาเจ้าว่าอ่าเห็นเขาเจ้ามาเปิดให้เบิ่งน่ะเปิดแต่ทางเพจบ่ค่อยบ่พากันไปเปิดทาง YouTube จักคนเนาะค่ะอันนี้แหละสาเหตุที่ว่าไปเชื่อว่าพี่ประหัตถ์ลงเพจเนาะเพราะว่าเขาดูทางเพจไปค่ะฝากด้วยเนาะผู้ใดเบิ่งคลิปแม่เพ็ญก็ฝากบอกต่อๆกันนำเนาะถ้าผู้ใดติดตามของพี่ประหัตถ์ให้ติดตามทาง YouTube เนาะค่ะอย่าไปติดตามทางเพจค่ะเพราะว่าเป็นเพจปลอมทุกๆเพจเลยเนาะเราไม่มีเพจนะคะ เอฟ ซี เอาแนวทางลาวพัฒนาเมื่อวานนี้เนาะของอาจารย์สวัยให้มาเลขติดบนล่างเนาะแปดกับเจ็ดกับสี่เนาะมีสามตัวก็มาที่เจ็ดเนาะแต่ว่าแม่เพ่นไปประกบคู่ให้บ่เข้าเนาะเพราะว่าอ่าของแต่ละอาจารย์บ่มีหาเนาะบ่มีหาก็เลยบ่บ่จับคู่บ่มีหาให้เนาะก็เลยบ่เข้าค่ะเข้าแค่ตัวแค่เข้าแค่เลขติดของอาจารย์สวัยเนาะค่ะเอาตามนี้ค่ะ ส่วนของเซียนศรีสะเกษ ให้มาหนึ่งกับสามก็เข้าที่สามเนาะจับคู่บ่เข้าเลขออกสามหกเนาะเพิ่นให้เก้าสามเก้ากับหกกับหัวใดเนาะตัวเดียวกัน <laughs> แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพค่ะลาวพัฒนาสี่กับเจ็ดก็มาที่เจ็ดเนาะก็จับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่เจ็ดค่ะ ส่วนของแม่ลิ้วค่ะลาวพัฒนาหกกับเจ็ดมาทั้งสองตัวเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะมีหก กับเจ็ดเนาะค่ะเข้าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วน ฮานอยค่ะฮานอย เมื่อวานนี้ของแม่ลิ้วให้มาสามกับแปดมาที่สามแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนของอาจารย์สวัยวิ่งลูดสามกับเก้าเออสองกับสามเนาะ แต่ว่าเพิ่นมักเมื่อวานนี้เลขสามกับเลขเก้าเนาะกับมามาทั้งสองตัวแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะนี่ค่ะ เลขที่เพิ่นมักเมื่อวานนี้กับมาเนาะค่ะสามกับเก้าก็มาทั้งสองตัวแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนของเซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้แปดกับสองค่ะมาที่สองค่ะจับคู่เข้าที่สองเก้านอย วี ไอ พี เนาะของเซียนศรีสะเกษเข้าที่นอย วี ไอ พี สองเก้าเก้าสองเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยแยกค่ะฮานอยแยก นอยพิเศษลูดสามกับหกมาที่สามเนาะ แต่ว่าจับคู่บอเขาเนาะ ส่วนนอยปกติห้ากับแปดก็มาที่ห้าจับคู่เขาที่ห้าหนึ่งเนาะ ส่วนนอย วี ไอ พี ศูนย์กับสามมาที่ศูนย์จับคู่บอเขาค่ะเนาะ ส่วนฮานอยรวมฮานอยรวมของตาปากน้ำโพให้มาสามกับหกตัววิ่งตัวลูดก็เข้าทั้งสองตัวจับคู่เข้าที่หกเจ็ดนอย วี ไอ พี เนาะหกเจ็ดนอย วี ไอ พี เออขอโทษนอยปกติเนาะ หกเจ็ดนอยปกติค่ะเนาะ นี่ค่ะเอาหลังจากได้แนวทางของเมื่อวานนี้เนาะทบทวนกันไปแล้วก็มาเบิ่งของวันที่หกกันเลยเนาะมาเบิ่งแนวทางฮานอยวันที่หกของสี่อาจารย์สี่เซียนกันด้วยเนาะผู้ใดมักอาจารย์ใดชอบอาจารย์ใดก็ฝากคอมเมนต์มาให้กำลังใจสู้ๆไปด้วยกันเนาะค่ะ แนวทางฮานอย แยกของตาปากน้ำโพวันที่หกให้มานอยพิเศษลูดห้ากับแปดเนาะจับคู่ให้ห้าหกห้าเก้าแปดหกแปดเก้าค่ะส่วนนอยปกติลูดหกกับเก้าจับคู่หกหนึ่งหกสี่เก้าหนึ่งเก้าสี่นอย วี ไอ พี รูดหนึ่งกับสี่จับคู่หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งสี่แปดสี่หนึ่งค่ะเนาะฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูด นอยพิเศษห้ากับแปดจับคู่ห้าหกห้าเก้าแปดหกแปดเก้าส่วนนอยปกติรูดหกกับเก้าจับคู่หกหนึ่งหกสี่เก้าหนึ่งเก้าสี่ค่ะ ส่วนนอย วี ไอ พี รูดหนึ่งกับสี่ค่ะจับคู่หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งสี่แปดสี่หนึ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี ได้ฮานอยแยกแล้วค่ะไปต่อที่ฮานอยรวมของตากันค่ะ ฮานอยรวมของตาให้มาวันนี้วิ่งรูดหนึ่งกับสี่เนาะค่ะหนึ่งกับสี่จับคู่ให้หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งสี่หนึ่งสี่หกสี่แปดสี่เก้าค่ะเนาะ แนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ วันนี้วิ่งรูดบนล่าง หนึ่งกับสี่ค่ะ จับคู่หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สี่หนึ่งสี่หกสี่แปดสี่เก้าค่ะ เนาะ ได้ฮานอยรวมและฮานอยแยกของตาแล้วมาต่อที่ของอาจารย์ไสวค่ะ ฮานอยอาจารย์ไสววันนี้ค่ะวิ่งรูดบนล่างหกกับเจ็ดเนาะตัวประกบคู่มีสามสี่แปดเก้าศูนย์วันนี้อาจารย์ไสวมักแปดกับศูนย์เนาะศูนย์กับแปดค่ะนี่ เพิ่นกระจับคู่มาให้ค่ะศูนย์แปดศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์หกแปดสามแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้าเนาะ แนวทางฮานอยวันนี้ของอาจารย์ไสวให้มา วิ่งลูดบนล่างหกกับเจ็ดตัวประกบคู่มีสามสี่แปดเก้าศูนย์มื้อนี้อาจารย์ไสวมักแปดกับศูนย์เนาะจับคู่มาให้ศูนย์แปดศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์หกแล้วก็แปดสามแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้าเนาะ อาจารย์ไสวเพิ่นว่าเมื่อคืนฝันเห็นแต่ เลขตัวเก่าที่ออกเมื่อวานนี้เนาะเรื่องเก่าๆค่ะกะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณาเอาเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันเกี่ยวแต่เลขตัวเก่าเนาะเกี่ยวแต่เลขตัวเก่าที่ออกไปเมื่อวานนี้ค่ะ เอฟ ซี เอาตัวเลขตัวเก่ามีตัวใดแน่ให้ เอฟ ซี เขาเอาไป ทวนคืนเบิ่งเด้อเนาะว่ามีตัวใดแน่เนาะ วันนี้น้อยพิเศษออกอีหยังก็ เก้าห้าแล้วก็สามห้าเนาะน้อยปกติออกหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าน้อย วี ไอ พี ออกเก้าสองและศูนย์เก้าเนาะค่ะ ทวนคืนให้แล้ว เอฟ ซี อยากเอาไปพิจารณาเอาก็ได้เนาะ เอาแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของตาปากน้ำโพและอาจารย์ไสวเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วเดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ โอเคค่ะไปต่อกันค่ะ เอฟ ซี มาต่อกันค่ะ ของแม่ลิ้วเนาะนี่ค่ะ ของแม่ลิ้วค่ะ เอาของแม่ลิ้วไปก่อนเนาะของแม่ลิ้ววันนี้ให้มาวิ่งลูดบนล่างสี่กับเจ็ดเนาะค่ะเลขประกบคู่ของเพิ่นมีสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดแล้วก็จับคู่มาให้สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ดแล้วก็แปด สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด แปดเนาะนี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของแม่ลิ้วให้มาสี่ เจ็ด สี่กับเจ็ดเนาะวิ่งลูดบนล่างสี่กับเจ็ดเลขประกบคู่มีสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดจับคู่มีสี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด แปดค่ะเนาะนี่ค่ะได้ของแม่ลิ้วแล้วไปต่อกันค่ะคำแพงเสียงดังจังเลย ของเซียนศรีสะเกษค่ะฮานอยวันนี้ของเซียนศรีสะเกษวิ่งลูดบนล่างสี่เม็ดเดียวเนาะค่ะจับคู่ให้สามตัวมีสาม สี่ ห้า สาม สี่ หกเนาะแล้วก็สองตัวมีสี่ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ สามเออขอโทษหลายๆสี่ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หกแล้วก็สี่ แปด สี่ เก้า สี่ สองเน้นที่สี่ ห้าแล้วก็สี่ หก เอฟ ซี ก็เอาสามตัวเป็นหลักตัดเล่นก็ได้เด้อเนาะเอาสาม สี่น้ำเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะนี่ค่ะของเซียนศรีสะเกษค่ะวิ่งลูดบนล่างสี่เม็ดเดียวจับคู่สามตัวมีสาม สี่ ห้า สาม สี่ หกสองตัวมีสี่ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้าแล้วก็สี่ สองเน้นที่สี่ ห้าแล้วก็สี่ หก เอฟ ซี ก็เพิ่มเอาเสียสาม สี่ สี่ สามไปเล่นด้วยเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะนี่ค่ะสี่ สาม สาม สี่แล้วก็สี่ สี่ หกก็มีแล้วเนาะโอเคเอาแค่อีกเพิ่มอีกคู่เดียวค่ะเสร็จแล้วมาแคปหน้าจอน้ำกันค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของแม่ลิ้วและเซียนศรีสะเกษค่ะเนาะวันนี้ได้ไปแล้วอ่าเจ็ดอาจารย์เนาะเจ็ดเซียนเจ็ดอาจารย์ค่ะเหลือแค่ของปู่สี่ศูนย์อาจารย์เดียวเนาะว่าจะมาตอนใดถ้าเบิ่งกันกันเนาะและถ้ารุ่นว่าจะมาจากโมงเนาะแม่เพ็ญจะได้ลง YouTube ให้บ่หรือว่าจะได้ลงในกลุ่มให้เนาะผู้ใดสนใจจะสั่งของหรือว่าจะเข้ากลุ่มก็ทักไลน์มาได้เนาะตามเบอร์ที่แม่เพ็ญขึ้นหน้าจอให้ค่ะเนาะเข้ากลุ่มฟรีค่ะเนาะแม่เพ็ญอ่าดึงเข้ากลุ่มเพื่อที่แม่เพ็ญจะวางแนวทางที่แม่เพ็ญบ่ได้ลงทาง YouTube ให้เนาะค่ะเมื่อใดบ่ทันได้ลงคลิปก็จะลงในกลุ่มให้ค่ะเนาะเอาตามนี้ค่ะสุดท้ายท้ายสุดฝากคือเก่าค่ะร้านเก่าเจ้าเดิมของเฮาเนาะค่ะอย่าถิ่มอย่าปากกันเนาะผู้ใดอยากจะสั่งตำไทยตำลาวสั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะค่ะไว้ใจได้เชื่อใจได้รวดเร็วทันใจเนาะสั่งปุ๊บได้ปั๊บค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคมันร่ำรวยปังๆสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเด้อค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ